สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ ปากแห้งจัง
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
วันนี้ก็จะคุยถึงเรื่อง ลุงพลป้าแตน พูดถึงว่า เขาก็ต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายน่ะ FC ก็แน่นวันนี้วันเขาฉลององค์ปู่ปาริจิต วันเฉลิมฉลองเขาน่ะ FC แน่น ทุ่งนาลุงพลนะคะ ดีใจด้วยนะคะลุงพล คิดว่า FC ทุกคนเขาคง คิดว่าลุงพล โดนกลั่นแกล้ง ป้าก็คิดอย่างนั้น ที่เขา เป็น FC ไม่ถอยห่าง คือเขาต้องการความยุติธรรม ส่วนมาก FC ก็คนมีอายุ เขาต้องความยุติธรรม ไม่ใช่ว่ากับใคร ถึงไม่ใช่ลุงพลกับใครก็แล้ว แต่ที่โดนเอาเปรียบ โดนรังแก FC ทุกคน ที่เป็นจิตใจที่มาเป็น FC ลุงพลอ่ะ ก็ ไม่ต้องการ เพราะทุกคนชอบความถูกต้องนะคะ โดนเอารัดเอาเปรียบ โดยเฉพาะ <coughs> คนที่มีชีวิตที่สูงกว่า คือมารังแกชาวบ้านอ่ะ คนที่มีความรู้มีความสามารถ คือกลับมารังแกชาวบ้านที่ไม่รู้ แล้วก็ กฎหมายมีสองมาตรฐานนะคะ ถ้าลุงพลไม่อดทนหรือต่อสู้ ก็คงได้ยอมหรือว่ายอมว่าเป็นจำเลย เป็นจำเลยที่ตัวเองไม่ได้ทำ แต่นี้ อย่างลุงพลนี่เป็นคนหนักแน่น เป็นคนต่อสู้ แล้วก็มี FC เข้าไปกำลังใจลุงพลถึงเดินได้มาทุกวันนี้ ทุกคนเข้าไปก็ อยากจะชี้ให้เขาทำนู่นทำนี่ตามใจ พอเขาไม่ทำก็โมโห แล้วก็มาจองร้านจองผลาญหรือว่า เหมือนคนบางคนที่เคย ทำงานให้ลุงพล <coughs> สมเกิดที่เข้ามาทำงานให้ลุงพล สมัยก่อนนะ ป้าก็ โอ้ก็คิดว่าเขาเป็นคนดีนะ แต่มาทุกวันนี้ กลับเป็นคนที่สงสัยจะไปคบก็ไอ้คนช่างฟ้องที่อยู่กรุงเทพ ไอ้ทะแนะที่อยู่กรุงเทพ ก็เลยอยากจะดังเหมือนไอ้ทะแนะที่อยู่กรุงเทพก็เลยเลียนแบบทะแนะ ทุกวันนี้มันฟ้องมั่ว เรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็ฟ้อง เพราะมันโมโหเขาอะ มันโมโหเขาแล้ว FC ที่เป็นฝั่งลุงพลก็ยิ่งเทใจให้ลุงพล มันเหมือนกับมารอะนะคะ มาร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้แบบตื้นตันมาก คนไปเต็ม ลานองค์ปู่ลำกัน300กว่าคนนะคะ เครื่องบวงสรวงบูชาอะไรหนาแน่นหมด ยังไงก็ดีใจด้วยนะ แล้วก็ต่อสู้ต่อไป แล้ว ชาวที่ จำปาดงนะ ชาวบ้านที่จำปาดงนะ หมู่บ้านจำปาดงนะ ป้าเห็นแล้วแบบ ตื้นตันมากกับชาวจำปาดง ซึ่งในหมู่บ้านนี้ลุงพลได้เข้าไป อยู่ในหมู่บ้านนี้ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เขามีจิตใจมีบุญ มีจิตใจมีบุญมีกุศลนะคะ ลุงพลก็เลยได้อยู่มา ได้ ชาวบ้านก็ดี ผู้ใหญ่บ้านก็ดี ทุกคนก็ดี นะคะ ก็เลยเป็นแรงเป็น บุญของลุงพลป้าแตน ก็คงปู่ปาริจิตท่านคงเลือกสรรสักเลือกสถานที่ที่ท่านอยู่เอง แล้วไปอยู่ในดงที่คนมีจิตใจธรรมะ นะคะ ไม่อิจฉาริษยา ในหมู่บ้านสีกออีกหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นพ่อแม่พี่น้องกันอะ ขนาดเป็นพ่อแม่พี่น้องกันยังจิตใจยังอิจฉาริษยากันลองคิดดูสิ แต่จำปาดงนี่แตกต่างมาก เขาไม่ใช่พี่น้องป้าแตนแต่เขาไม่ได้อิจฉา แต่เขารู้ว่า ลุงพลที่ป้าสังเกตนะ เขาเป็นคนจิตใจที่เผื่อแผ่เป็น ถ้าเขาไม่เผื่อแผ่นะจะไม่ให้ YouTube มาถ่ายทำตัวเอง เพราะพวกที่ YouTube มาทำตัวเองนะก็คือเขาได้รายได้ไง เขาได้รายได้ได้อะไรไง ถ้าเป็นไอ้พวก นั้นนะ ถามมันสิมันไม่มีใครมันไม่ให้ใครไปถ่ายมันหรอก มันกลัวเขาได้เงิน มาคิดแค่นี้ก็รู้ ไอ้พี่น้องสี่กอน่ะตระกูลของ นะขนาดพี่น้องเองมันยังอิจฉาพี่สาวมันเลย ยิ่งไอ้ถุงแป้งอีก อิจฉาริษยา ก็ยังไม่เข้าใจนะว่าคนที่เขาเข้าไป ชื่นชมไอ้ถุงแป้งหรือว่าในครอบครัวนั้น เขาดูไม่ออกหรอว่ามันมีเป็นคนจิตใจแบบไหน จิตใจมันคับแคบ ถ้ามันจะมาเผื่อแผ่กับชุมชนน่ะมันไม่ทำ แต่ลุงพลน่ะเขาสามารถเป็นจิตอาสาเผื่อแผ่กับชุมชนได้ในใจของเขา เขาสามารถให้ ชุมชนมากกว่าให้ครอบครัวเขาเองด้วยซ้ำ เนี่ยนะสมควรที่จะเป็นคนที่ ไปอยู่ในสังคมที่ดีแล้วก็ ป้าก็ชื่นชมเขาป้าเพราะป้าดูมาตลอด คนเรามันไม่มีดีมีเสีย 100% เขาก็มีบางอย่างที่ไม่ดีแต่ส่วนมากเขาก็เป็นคนดี นะ ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรเราเดือดร้อนเราก็โอเค สิ่งเขาไม่ดี ป้าว่าหลายคนที่เขาเข้าไปนะเขาก็ไม่ใช่ว่าโอ้ยลุงพลหล่อลุงพลหล่อเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นคนแก่อะไรนะเขาก็ไม่ได้ไปคิดอย่างนั้นหรอก เขาคิดว่า ลุงพลป้าแตนโดนเอาเปรียบ กฎหมายสองมาตรฐาน คน หมู่มาก คนอะไรล่ะคือเหมือนกับเอาพรรคเอาพวกหมู่มาก โดนกลั่นแกล้งอีกคนนึงก็โดนกลั่นแกล้งกลั่นแกล้งแต่ไปแจ้งตำรวจ จดหมายที่จะไปทางนู้นช้ามาก แต่ถ้าใครแจ้งมาทางลุงพลนี่ไวมาก แจ้งมันทุกเรื่อง แทบจะหายใจก็ยังจะแจ้งเขาอะเขาหายใจผิดก็จะแจ้งเขาอะ ขนาดนั้น เขาก็เลยยิงคนเขาก็ยิ่งเทความสงสารไป หาลุงพล มันก็เป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ดู รายการถ่ายทอดของเขาใน YouTube เขามาบวงสรวงกันคนมาหนาแน่นคนไว้ก็ดีใจกับเขา ก็ขอให้มันเลยขอให้ไม่นานนี้ให้ คดีฟาร์มของเขาเนี่ยมันหายไป ให้มันหมดคดีฟาร์มเขาก็จะได้ทำมาหากินขายกาแฟขายอะไรเขาก็เรื่องของเขาก็ทำมาหากิน มันไม่ผิดกฎหมายหรอก ถ้าเขาไม่ได้ไป ค้ายาค้ายาบ้าอะไรเนี่ย ให้เขาทำเข้าไปเขาจะทำ YouTube ขายของขายอะไร YouTube ก็รายได้ดีเขาก็ให้เขาทำไป นะคะ ป้าก็ไม่มีอะไรมากก็คงจะมาคุยแค่เนี้ย พอคุยว่า ความอิจฉาริษยาของคนเพื่อนแท้ๆในอิจฉาริษยากันเดี๋ยวคุยอีกเรื่องหนึ่ง คุยแต่อียายจอรอกับ ยายสางเขียว มันไม่ได้มาเป็นสหายลุงพลตั้งแต่แรกมันน่ะจิตใจของมันน่ะ มันว่ามาเป็นสหายมาเป็นสหายเนี่ยมันตกกระไดพลอยโจรช่วงนั้นนักข่าวเข้าไปจี้จี้ ก็เลยอยากเด่งอยากดังก็เลยเข้ามาโอ้ยเพื่อนสหายรักเอ้ยเลยนี่ ที่แท้จิตใจมันอิจฉาริษยา เขาก็เขี่ยมันออกไปก็ดีแล้ว ไอ้พวกนั้นน่ะป้าเห็นตั้งแต่แรกๆแล้ว ตั้งแต่ธูปปักหัวน่ะไม่มีใครเข้าข้างลุงพลเลย อีสานใครเอาเข้ามาก็โวยวายเอ้ยทำไมรู้อย่างงี้ อีจรอเข้ามาก็โวยวายเอ้ย ก็เนี่ยแหละมัน มันไม่ได้เข้าข้างลุงพลแต่มันกระดกตกกระไดพลอยโจรเพราะมันชอบนักข่าวสุดหล่อเขาเข้ามาทำข่าวพอดี มันก็เลยอยากเด่นอยากดัง ก็เลยสวมตัวมาเป็นเพื่อนก็เลยมาเป็นเพื่อนเขาอยู่พัก ผลสุดท้ายคนมากอกหูเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาให้ มันก็ไปเพราะมันก็ไม่ได้อยากให้ลุงพลมีเงินมีทองอยู่แล้วมันก็อิจฉาเขาอยู่ตลอดอยู่แล้ว ก็ต่อไปดูซิมันจะเป็นยังไง คนดีจริงก็คือ ยาชี ใน 4-5 คนเบนเบิ้นนั่นแหละเขาก็ยังมีใจมีคุณธรรมอยู่ แต่เขาก็มีรายได้ค่ะเป็น YouTube เป็นอะไรของเขาก็พอได้ แต่เขาก็ยังไม่ได้มีอิจฉาอย่างแม่ออฟแม่เอิบเขาก็ไม่ได้อิจฉาว่าลุงพลรวยกว่าหรืออะไรเนี่ย คนเราถ้าใจมันแบบว่าสงบมั่งเขาก็พอรายได้ของเขาก็พอได้ ลุงพลก็เขาก็มีคดีฟาร์มถ้าเขาจะมีอะไรมั่ง ก็ต้องปล่อยเขามีไปเพราะเขาก็เอาเงินมาสู้คดีฟาร์มเขาอยู่ นั่นแหละ ใจอิจฉาริษยาเขาผลสุดท้ายก็ ไม่รู้จะไปถึงไหน ต่อไปจะมีเงินเรื่องครอบครัวไหมยายจรอ ต่อไปจะมีคนเข้าไป ดู YouTube ไหมอีกสักปีนึง นะคะ ป้าก็ไม่มีอะไรมากก็ มาแสดงความดีใจกับลุงพลป้าแตนนะคะแค่นี้นะคะพูดมากก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ